EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ เตรียมตัวดูซองแดงแต่งผีไหม
น่าดูนะ
ได้ดูไหมแล้วเห็นตัวอย่างนิดๆป่ะ
อืม
ที่บอกว่า เขาก็ถามมาเนาะว่าเนี่ยเคยเป็นสามีของคนนั้นเหรอ
อืม
เอาเปล่าเคยเป็นหมา <laughs> เรื่องมันก็ดูบ้าๆบอๆกันนะคะก็เตรียมตัวกันละกันสำหรับใครที่อยากจะชอบหนังไทย
อืม
ชอบ บิวกิ้นพีพี
อืม
นะคะใครประทับใจเขาในการแสดงที่เขาทำด้วยกันเนี่ยก็ลองไปดูกันนะคะเราเริ่มต้นชั่วโมงนี้กับอันดับที่16สำหรับละลายของต้าอูแล้วมาต่อที่ไม่ยินดียิ่งดุยิ่งชอบเปลี่ยนคะแนนเป็นแฟนได้ไหมนะคะคุณผู้ฟัง 4 โมงเย็นกับอีก21นาทีที่อ้อมเชื่อว่าวันนี้ก็มีหลายๆข่าวที่ เพลาๆลงไหมแต่ก็มีอะไรให้เราติดตามแล้วมันเป็นเรื่องของสังคมที่น่าสนใจเมื่อกี้เนี่ยเราคุยกันเรื่องของเด็กที่ดูดน้ำท่อม
ครับ
แล้วก็ดูดพอร์ต
อือฮึ
ใช่ไหมกินน้ำท่อมดูดพอร์ต
กินน้ำท่อมดูดปอดใช่
ตั้งแต่เด็กมันก็มีผลกับร่างกายเราก็บอก อายุเนาะ แต่ทั้งหมดทั้งสิ้นน่ะอายุที่เราก็ตระหนักกันคือ อายุของคนเป็นย่ากับยายอยู่ที่50อ่านข่าวไปแล้วก็ท้อ เพราะว่าคือรอบตัวเราอ่ะ
อืม
50เท่าเราเนี่ยเราต้องยอมรับว่าเรา50ก่อนเราจะไปหลบไม่ได้
อืม อืม
เราก็จะรู้สึกว่ามีลูกมีหลานอ่ะเราก็จะแค่ว่าเรียกอาเรียกอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ยังไม่ได้เคยใช้สรรพนามไปถึงจุดนั้นเลย
ใช่
การเรียกตัวไปไม่ถึงจุดนั้นใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ได้แค่อานะหรือบังคับให้ลูกเพื่อนเรียกพี่อะไรเงี้ยก็ยังพอไหวแต่ไปถึงจุดยายแล้วอ่ะก็อ่ะเราก็คงจะต้องระมัดระวังกันสักนิดหนึ่งแล้วเดี๋ยวนี้พาดหัวข่าวคือยายเจออย่างนี้
อืม อืม
ย่าเจออย่างนี้ เจ็บปวดตรงสร้อยท้ายที่เป็นอายุเนี่ยแหละ
โหดจัง
ใช่ป่ะไม่ได้เจ็บปวดอะไรเจ็บปวดสร้อยท้ายอายุแล้วเราก็คุยกันเรื่องของ
ครับ อืม
การหลังไมค์นะคะก็เรื่องของ
อือฮึ
เรื่องคนโดนหลอกช่วงนี้มันเยอะมากคุณผู้ฟังอย่างคุณผู้ฟังได้ข่าวไหมใช้คำว่าป้าวัย61ถ้าเราป้าวัย61เอาจริงเราอาจจะเรียกว่ารุ่นพี่
อืม อืม
ใช่ป่ะถ้าสำหรับเราเราอาจจะเรียกเขาว่ารุ่นพี่ที่โตกับเรา11 ปีอะไรเงี้ยนะเพราะบางทีก็เป็นพี่สาวเพื่อนเงี้ยเหรอ
อืม ครับครับ
น้าคนเล็กเงี้ยนะ
อืมอืม
เขาบอกว่า คือพอผู้ใหญ่อะ ผ่านประสบการณ์มาเยอะทำงานมีเงินเก็บ
อืม
มีอินเทอร์เน็ตเล่น
อืม
บางครั้งก็เข้าไปท่องโลกและโดนแบบมีคนมาทงมาทัก
ใช่ อืม
และคุณผู้ฟังเวลาเราโดนเงี้ยอย่าไปซ้ำเติมกันว่า
อืมทำไมล่ะอืม
ไม่รู้เหรออะไรเงี้ยเพราะว่าถึงเวลาจริงๆอ่ะไม่เจอกับตัวไม่รู้นะ คร่าวๆเลยคุณป้ากุ้งเนี่ยเขาก็เล่าว่าตอนเดือนตุลาเนี่ย
อือฮึ
อันนี้เอามาจากเลสเกานะ
ครับ
เอามาจากพี่โหลกค่ะ
อืมที่โลกแดง
บอกว่า มีผู้ชายทักมาแนะนำตัวชื่อมาร์ค
ในเฟซบุ๊กอืม อืม
อายุ58เป็นฟิลิปปินส์
อืม
ทำธุรกิจ
ครับ
อสังหาริมทรัพย์
อืม
คุยกันไปมาจนสนิทพัฒนาเป็นความสัมพันธ์ในฉันคนรัก
ครับ
พอเดือนพฤศจิ1 เดือนเท่านั้น
อืม
มาร์คบอกจะส่งเงินมาให้ 2,500 ดอลลาร์
อือฮึ
มันก็เกือบจะล้านหนึ่งนะ
อือฮึ
พร้อมส่งเครื่องประดับเพชรแล้วก็สร้อยคอแหวนนาฬิกาแต่ว่าเนื่องจากไม่มีบัญชีธนาคาร
อืม
จึงต้องส่งผ่านพัสดุผ่านไปรษณีย์นะ
อือฮึ
ซึ่งมาร์กนี่ก็อันนี้ในวงเล็บที่เราคิดเอง
ครับ
มาร์กเป็นคนใจป้ำมาก
อืม
การที่เราจะส่งของทางไปรษณีย์เนี่ย
25,000 อืม
เรายังคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกแต่อยู่ๆมาร์กก็ดูเป็นคนซื่อ
จริง อืม
ที่จะส่งของมาทางนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
โดยที่ไม่ห่วงเลยว่าของจะหายได้
ใช่เป็นของที่มีมูลค่าสูงเสียด้วย
ใช่เพราะส่งหลายอย่างแต่พออย่างนี้ปุ๊บของมันก็จะต้องมาถึงเมืองไทยเพราะส่งไปรษณีย์ใช่ไหม
อืม อืม ใช่ครับ
ปรากฏว่าทีนี้คุณป้ากุ้งเนี่ยพี่ก็ได้รับโทรศัพท์จากคนที่อ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่
อะฮะ
ไปทำให้องค์กรเขาหายนะอีกนึกออกปะ
ใช่ๆอืม
และจะต้องเสียค่าภาษีพัสดุถึง 3,000 บาทเพราะว่ามูลค่าของของมันเยอะข้ามประเทศมาใช่ไหม
อืม ครับ อืม
แต่พอจ่ายไป
อืม
ก็ถูกเรียกเพิ่มอีก
ครับ
7,000 ซึ่งตัวเองอ่ะไม่มีมาร์กก็เป็นคนใจดีไง
อืม
ออกให้
3,000
3,000
อืม
พระกุ้งก็จ่าย 4,000 ไอ้ 4,000 เท่านั้น
อือฮึ ใช่ครับ
เรื่องไม่จบนะคุณผู้ฟังไม่ได้แปลว่าได้ของหรือไม่ได้ของเรื่องยังไม่จบ
อืมแจ้งมาอีก
พัสดุถูกอายัดที่กรมศุลกากรก็เลยเพราะมันมีเครื่องประดงเครื่องประดับ
ครับ อืม
นะใช่ไหมเพราะฉะนั้นต้องเสียภาษีเพิ่มอีกหลายหมื่น
ครับ ครับ
ก็จ่ายไปเรื่อยๆรวมๆเนี่ย200,000โดยที่ตัวเองจ่ายไป 40,000 แล้วมาร์คช่วยจ่ายอีก 160,000 คือควักจริง
อืม
40,000 นะ
อือฮึ
มาร์คเนี่ย
มาอ้างว่าจ่ายไปแล้วอืมอืม
อ้างว่าจ่าย 160,000 แต่สุดท้ายของก็ไม่ได้เพราะว่าก็ติดขั้นตอนตุยตู้ติดนี่ติด
ครับ อืม
ไอ้มาร์คก็เลยบอกอาจะบินมาแล้ว
เพื่อมาจัดการให้เลยอืม
จัดการเนี่ย คนรักเขาไม่ได้ของอะนะเขาก็จะบินมาปรากฏบินมาความซวยของมาร์ค
ครับ
มาร์คบอกมาร์คบินมาแล้วเจอตำรวจจับไอ้มาร์คนี่ชีวิตดวงยังไงวะ
อืม ครับ
ควรจะไปวัดสักวัดหนึ่ง
<chuckles> ทำไมมันเรื่องเยอะเหลือเกิน
เรื่องมันเยอะเหลือเกินภายใน2
อืม
เดือนดวงดาวเปลี่ยนอ่ะ
อืม
เนอะป่ะมาร์คก็เลยโดนตำรวจจับแล้วก็ทำให้ตำรวจไทยเสียอีก
อืม อืม
เพราะมาร์คไปบอกว่า มันต้องมีการถูกเอาเงินไปไถ่ตัว
อืม
ถูกไหมเพราะว่าโดนตำรวจจับอ่ะ ก็เลยเรียกไป 2,000
อืม
แต่หลังจากนั้นน่ะเรียกทุกวันเลยนะ
วันละ 2,000มั่ง 1,000มั่งอืม
วันละ 2,000 1,000 จนล่าสุดเนี่ยคนทางฝั่งเราฝั่งผู้หญิงทางฝั่งเราเนี่ย
ป้ากุ้งเนี่ยอืม
ไม่มีเงินจะจ่ายละไอ้วันละ1,000เนี่ย
อืม
ก็เหลือสัก 500วันไหนที่ไม่ให้
ลดให้
ตำรวจที่ถูกอ้าง ก็จะเอามาร์กเนี่ยไปทำโทษโดยเอาไปทำสวนหรือตักน้ำ
อืม
แล้วก็อ้างว่าเป็นตำรวจระดับสูงอีก
ครับ
ถ้าไม่จ่ายมาร์กถูกฆ่านะ
ไม่เพียงเท่านั้นมีการโชว์รูปมาร์คโดนช็อตไฟฟ้า อืม
หัวจะปวดเพื่อมีเห็นรูปอย่างนั้นเอาเราเป็นเราอะ
อืมคนรักเราเนาะอืม
โลกของเราอะคนรักอันก็อันหนึ่งกับเรานะคุณผู้ฟังอันหนึ่งเวลาที่เราไม่คิดว่าเราจะโกงใคร
อืม
เราไม่คิดว่าใครจะโกงเรา
อืม
มันจะมีความรู้สึกแบบนั้นเราไม่คิดร้ายกับใครและทำไมใครต้องคิดร้ายกับเราถูกป่ะ
ใช่ อืมใช่ครับ
มันก็เลยกลายเป็นว่า เรื่องไม่จบแล้วก็เลย มันมักพอโดนช็อตไฟฟ้าต้องยังไงมันก็เจ็บนะ
อืม
ก็เลยโอนเงินไปอีก 400,000
เบ็ดเสร็จแล้วโดนไป
440,000
440,000
ก็ไปยืมคนอื่นมาให้อ่ะเพราะว่าก็เนี่ยเป็นหนี้สินไป
ใช่ครับ
เพราะถามว่ามีคนเตือนไหม
ใช่ครับ
มีป้ากุ้งเขาก็บอกเองว่าเขารู้เรื่องมิจฉาชีพออนไลน์แต่เขาก็มั่นใจว่ามาร์กเนี่ยมันมีตัวตนเพราะเห็นหน้าในวิดีโอคอลแล้วก็ได้ยินเสียงคุยกันโดยตรง
อืม มีตัวตนอืม อืม อืม
โคตรเห็นใจเลยตอนนี้หมดตัวนะ
หมดตัวแล้ว
คือเราก็ไม่รู้ว่าการ
ถ้ายังมีอยู่
มันจะ
มันจะ ไปอีกแค่ไหน
ไม่รู้เลยนี่แบบก็จบเท่านี้ก็ยังโอเคอะแต่แบบป่านนี้ใจเขาจะเป็นยังไงรับโทรศัพท์อะไรได้แล้วก็คุยภาษาอะไรฟิลิปตากาล็อกเหรอ
อืม เออนั่นสิ
มันความรักไม่มี
พรมแดน
พรมแดนจริงๆอ่ะเพราะว่าภาษา
อืม
ดีนะเราไม่คล่อง
ไม่ผมว่าเขาต้องบอกว่าฟิลิปปินส์ไงแล้วพูดไทยได้
อ๋อมี อ๋อเคยมาทำงานเมืองไทย
อืม อืม
แล้วก็มี Google Translate
อืมอะไรอย่างนั้น
ก็โอเค
อืม
ก็มันก็ต้องระวังจริงๆเพราะมันมาในหลายรูปแบบมากนะคะนี่ล่าสุดอ่านเจอข่าวอะไรรู้ไหม
จริงครับ ครับ
ตำรวจเข้าค้นบริษัทแห่งหนึ่ง
อือฮึ
ย่านรัชดา
อืมอืม
หลังพบว่าเปิดเพจ Facebook จัดกิจกรรมให้เล่นเกมมอบของรางวัลเดาที่เกิดอะไรขึ้น
อืม ก็โกงอีกอะสิ
แล้วก็หลอกข้อมูลจ้ะ
อ๋อ
ยิ่งกว่าโกงอีกเพราะเขาเปิดเพจใครอยากเล่น
อ๋อก็คือใครอยากเล่นให้มา ใส่ข้อมูล
แล้วจะส่งอะไรไปให้ก็คือเอาข้อมูลมาก่อน
อืม
จากนั้นก็เอาข้อมูลจ้ะไปให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์จ้ะ
อ่าเรียบร้อย
เนี่ยจริงๆก็เป็นตัวตกข้อมูลอ่ะ
อืมใช่
เอาไปให้คอลเซ็นเตอร์
อืม
ได้ไป 80,000 รายชื่อจ้ะ
โอ้โฮ
คาดว่าเสียหาย50 ล้าน
เตรียมตัวเลย
คุณผู้ฟังเอาจริง
อืม
อ้อมก็เป็นกำลังใจให้เรากับทุกคนกระทั่งตัวเองอ่ะ
อืมจริง
คือไม่รู้แล้วว่าจะโดนดอกไหนเหลี่ยมไหนเมื่อไหร่ เราเห็นใจกันเถอะอย่ากดดันและด่ากันเองว่าไม่อ่านเนอะ ไม่เห็นข่าวเออ
อืม
เราฝากความหวังไว้ที่กสทช.
ครับ
แบงค์ชาติ
อืม
แบงค์ไม่ชาติ พี่ตำรวจ แล้วคนที่จะทำให้เมื่อมีสิ่งเหล่านี้เนี่ย มันทำให้อาจได้เงินคืน
อืม
ระบบไปได้ยากสักนิดนึง
อืม
ตอนนี้ชเวโกโกเขาก็อาจจะล้างไป
อืมใช่ครับ
แต่ก็ไม่ได้แปลว่า
มันจะหายไป
ตั้งขึ้นใหม่ไม่ได้
อือฮึ
อังคารคลุมโปง
สนับสนุนโดย น้ำจิ้มสุกี้พันท้าย ยอดขายอันดับหนึ่ง อร่อย คำไหนคำนั้น และมีมี่ขนนุ่ม หุ่นแน่น อร่อยถูกใจเหมียว เกรดญี่ปุ่น
อังคารหน้าเจอกับคุณเป้ก๊อกก๊อกก๊อกนะคะกับยืนหนึ่งเรื่องความอร่อยน้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์อร่อยคำไหนคำนั้นอาหารแมวมีมี่ขนนุ่มหุ่นแน่นอร่อยถูกใจเหมียวเกรดญี่ปุ่นแซ่บสุดจนนุชอยากจกพุงอย่าลืมย้ำอีกครั้ง 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มคืนวันอังคารค่ะ
อังคารคลุมโปง X